ช่วงที่สองของ News Variety ค่ะ เดือนนี้มีวันสำคัญมากมายนะคะ เริ่มต้นเดือนมาก็วันฉัตรมงคล
ใช่
วันพืชมงคลเดี๋ยวมีวันวิสาขบูชา
ค่ะ ถูกต้อง
วันงดสูบบุหรี่โลกอีก
ปลายเดือน
ค่ะ
อ่านะ
มีอีกไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ
อืม
วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ยเขาถือเป็นวันสากลเพื่อการยุติการเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกัน นี่คือชื่อวันของเขา
อืม ค่ะ
นะ ก็เลยมีทางด้านของ Miss Tiffany Universe ปี สองพันสิบสาม นะคะ หนึ่งในตัวแทนของกลุ่มเพศทางเลือกเนี่ยออกมาร่วมแถลงการส่งเสริม การถอดถอนคนรักเพศเดียวกัน ออกจากบัญชีจำแนกโรคสากลขององค์การอนามัยโลก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการระบุเอาไว้นะคะว่าเป็นความผิดปกติทางจิต เรามีรายละเอียดเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมติดตามจากรายงานค่ะ
ตัวแทนจากชุมชนคนข้ามเพศ เครือข่ายและองค์กรพัฒนาเอกชน ที่ทำงานในประเด็นส่งเสริมสิทธิของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ตามหลักการสิทธิมนุษยชนและรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราขอเรียกร้องต่อรัฐบาลไทยเพื่อสร้างความเป็นธรรมทางเพศดังนี้ หนึ่ง รัฐบาลไทยต้องสนับสนุนการถอดถอนกระเทย สาวประเภทสองและคนข้ามเพศออกจากภาวะความผิดปกติทางจิตในบัญชีจำแนกโรคสากลขององค์การอนามัยโลก
เน็กเนธภาดากัลยานนท์มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส
สอง
สองพันสิบสาม
และนโยบายของเลขาธิการสหประชาชาติ
พร้อมด้วยบอสซัม ชนันชิดารุ่งเพชรรัตน์รองชนะเลิศอันดับหนึ่งและหนิงโสพิดาราชานนท์
และผู้ผู้นำจากหลายประเทศนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความและให้ความสำคัญ
รองชนะเลิศอันดับสองเป็นตัวแทนกลุ่มเพศทางเลือกประกาศแถลงการจากชุมชนคนข้ามเพศ
ต่อการความหลากหลายทางเพศ ดังซึ่งซึ่งเป็นความ
เนื่องในวันสากลเพื่อการยุติการเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกัน
สร้าง และ สร้าง สร้างการยอมรับ
และคนข้ามเพศหรือไอดาฮอตตรงกับวันที่
ในระดับ
สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปีเพื่อส่งเสริมการถอดถอนคนรักเพศเดียวกันออกจากบัญชีจำแนกโรคสากลขององค์การอนามัยโลกที่ระบุว่าเป็นความเจ็บป่วยหรือความผิดปกติทางจิตส่งผลให้คนข้ามเพศทั่วโลกได้รับผลกระทบเนื่องมาจากความเกลียดชังการตีตราความรุนแรงและรวมไปถึงการเลือกปฏิบัติในรูปแบบต่างๆ
วันนี้เองเนี่ยก็ยังเป็นวันสากลว่าด้วยการยุติความเกลียดชังคนรักเพศเดียวกันและคนข้ามเพศนะคะเราจึงนำทั้งสองกิจกรรมนี้มารวมกันนะคะเพื่อทำให้สังคมเนี่ยเห็นว่านะคะบนโลกใบนี้ในสังคมใบนี้เองเนี่ยไม่ได้มีแค่หญิงและชายเรายังมีความแตกต่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาเ, เรื่องความคิดความเชื่อใช่ไหมคะอีกทั้งความหลากหลายทางเพศด้วยเช่นกันนะคะเราจะอยู่ได้อย่างไรกับสังคมที่มีความหลากหลายอย่างนี้นะคะดังนั้นเองเนี่ยเราจึงทำงานเพื่อรณรงค์สังคมให้เกิดความรู้ความเข้าใจเราคิดเสมอว่าความรู้ความเข้าใจจะนำไปสู่การปรับลดอคติการตีตาและการเลือกปฏิบัติกับคนในสังคมมาค่ะ
ทั้งนี้ภายในงานจะมีการเปิดเวทีอภิปรายเรื่องสถานการณ์กระเทยในการเกณฑ์ทหาร
ของเรา
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เรา สาวประเภทสอง
ที่พบว่ามีการปรับเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีขึ้น แต่ยังคงมีให้เห็นถึงการละเมิดสิทธิ
ตัวที่
โดยเฉพาะการตรวจร่างกาย
หนึ่งแต่งแต่งกายนะครับการแต่งคนที่จะเข้าไปอยู่ในห้องลับได้เนี่ยซึ่งจะเข้าไปตรวจร่างกายไม่ใช่แค่ตรวจแค่สาวเพศสองแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์นะครับหรือบุคคลที่เราดูแล้วว่าเนี่ยไม่ควรที่จะเปิดเผยต่างๆเนี่ยให้กระทำการตรวจเลือกหรือตรวจร่างกายนะครับโดยทำการตรวจร่างกายในห้องลับห้องลับเนี่ยเอาไว้มีเพื่อ ไม่ให้บุคคลที่มาเข้ารับการตรวจเลือกมีร่างกายผิดอะไรต่างๆเนี่ย เกิดความอับอายหรือเป็นการประจาน เราจึงต้องมีห้องลับไว้แล้วห้องลับเนี่ยโดยระเบียบแล้วนะครับจะมีบุคคลที่เข้าไปได้ก็คือหนึ่งในแพทย์ผู้ตรวจสองคือกรรมการสัสดีจังหวัดนะครับซึ่งปกติ หรือและก็สามคือประธานกรรมการปกติสามคนนี้เท่านั้นที่จะเข้าไปได้นะครับซึ่งจะเข้าไปดูซึ่ง ตามที่บอกมาเนี่ยมีพลทหารเข้าไปหรือบุคคลอื่นนอกจากสามคนเข้าไปเนี่ยถือว่า ก็ไม่ไม่ถูกต้องตามระเบียบที่ปฏิบัตินะครับ
ถ้าผู้ถูกละเมิดสิทธิ์เองนะครับเห็นว่าไม่ถูกต้องก็อาจจะยื่นเป็นคำร้องมาที่กองทัพภาคก็ได้หรือหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนก็ได้หรือแม้กระทั่งผมคิดว่าแม้จะใช้สิทธิ์ทางศาลในการ ในการไปฟ้องร้องก็น่าจะได้ด้วยซ้ำไปเพราะถือว่าเป็นการละเมิดเพราะว่าถ้าพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเป็นการปฏิบัติในการปฏิบัติการตรวจเลือกไม่ถูกต้องซึ่งจริงๆก็สามารถที่จะมาสอบถามและมาดูได้ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยถูกหรือไม่ถูกเพราะเรามีระเบียบปฏิบัติอยู่แล้วถ้ามันไม่ถูกตามระเบียบที่ปฏิบัติก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์
จากรายงานการวิจัยของสหภาพคนข้ามเพศยุโรปภายใต้โครงการการติดตามการสังหารคนข้ามเพศทั่วโลก
มาเนี่ยนะหรือ
พบว่าในทุกๆเจ็ดสิบสองชั่วโมงจะมีคนข้ามเพศนั้นถูกฆ่าซึ่งเป็นผลจากความเกลียดชังด้วยเหตุแห่งความแตกต่างทางเพศ
จะมองด้วยสายตา
สำหรับประเทศไทยจากโครงการเพศวิถีที่หลากหลายในความหมายของครอบครัวโดยมูลนิธิเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ พบว่าคนข้ามเพศหรือกระเทยนั้นถูกกระทำความรุนแรงเชิงโครงสร้างและเชิงสังคมวัฒนธรรมสูงถึงร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่ รองลงมาคือชายรักชายร้อยละ สิบสามจุดแปด และหญิงรักหญิงร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า โดยสถาบันที่ทำความรุนแรงสูงสุดคือสถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษา
ให้ความสำคัญ
และสถานที่ทำงานผ่านรูปแบบความรุนแรงทางด้านคำพูด
ต่อ นโยบาย
และทางร่างกาย
สหประชาชาติ
อรรถสิทธิ์เกียรติงามถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงรายงาน
เพื่อเป็นการสร้างความ